อุ้ย
จักรยาน
ทำไมรถบรรทุก
อ๋อพวกมันต้องชนเราพวกมันต้องชนเรา
เฮ้ยมันปั่นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้ปั่นยังไงวะ
กด
เราต้องไปชนจักรยานดอก
เฮ้ยมันปั่นเร็วๆยังไงอะ
เร็วเห็นปะน่ะ
อ๋อกดไอ้นี่
เห็นสองคนปะน่ะดอก
spacebar spacebar
เป็นบาร์ฮะ
ใช่ป่ะ spacebar ป่ะ
เออเออเฮ้ยมันมาแล้วเหี้ยมาเหี้ยมาเต็มเลย
โอ้โห เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 มันเสียเปรียบอ่ะ
โอ้โห โอ้โหหลบได้ หลบได้จิ๋วจิ๋วจิ๋วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
<laughs>
เทคนิคเขาไว้เอิร์ธเกมนี้มันต้องเทคนิคเฮ้ย
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
Hello, it's me.
ช้าไปปะวะ
เอ้ยเอ้ยเหี้ย
ไปชนคนอื่นแทน
ช้าไปปะวะ
ลืมดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปั่นยังไงอยู่เนี่ยจักรยาน เฮ้ยเฮ้ยทำไมกลับโอ้โห
กดเป็นบาร์บอลกดเป็นบาร์กด
ไอ้กด spacebar นี่คือปั่นเหรอ
ไอ้เหี้ยเหมือน
อะไรวะเนี่ยทำไมมันช้าขนาดนี้วะ
โคตรเสียเปรียบ
เฮ้ยว่ามันไม่ใช่แล้วกด spacebar ไม่ใช่แล้ว มันก็ต้องมีปุ่มลัดหรือเปล่าวะ
ปุ่มลับนี่คือปุ่มอะไรวะ
ไม่คือเวลาเล่นเล่นในเพย์อะเล่นใน PlayStation มันแบบว่ามันต้องกด X ย้ำๆเลย
อ๋อ
แล้วคือ
ไม่ได้ปั่นเร็ว
X เดี๋ยวกันนะ X ต่อยปะวะ
เฮ้ย
หรือว่าต้องกดคลิกรัวๆวะ
ไม่รู้อะความรู้สึกเหมือนอยู่ในกรงเสือตะเกีย
เออคือแบบโอ้โหพี่กิ้วถ่าแบบมีช็อตหลบละลอ
หิวหิวหิวแบบกระหายอะเฮ้ย
ดูขนาบหน้าขนาบหลัง
เออเฮ้ยมันต้องทำยังไงวะ
เฮ้ยวอนวอนคราวนี้เรารถบรรทุกแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้สบาย
<laughs>
สบาย
ชนให้เละ
เฮ้ยจอไม่มาจอไม่มา
อ้าวเตอร์จอไม่มา
อ่าหวานดิอย่างเงี้ยหวาน
เตอร์ตบกลับอ้าวอย่างนี้สบายเลย
<laughs>
ไปเอิร์ธไป
ตายแล้ว
เราไม่มีคำว่าปราณี
ลุยมันลุยมัน รถบรรทุกนี่มันไอ้นี่มาวะเนี่ยทรานส์ฟอร์เมอร์
<laughs> ไม่รู้แต่ทันมาแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ไอ้เอิร์ธตัวเตอร์ไปก่อน
<laughs>
เอาไปก่อนเอามันไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
<laughs> ดับ
ผมไม่เป็นเหรอ
<laughs>
โดนรถโดนรถโดนรถชน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันง่ายอย่างวะ
easy game มาก
เกม เฉยเลยงง
เอ้ยเอางี้ป่ะลอง
อะไรวะ
ลองปล่อยไปก่อนสัก10 วิป่ะเราค่อยเดินรถบรรทุก
เฮ้ยอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าเกมมันสร้างมาอย่างนี้ไงมันให้ตายกลางสะพานเกม
<laughs> ความจริงเขาไม่น่าทำแท็กแท็กยาวนะ
เกมมันแบบว่า เออ ถึงสะพานนี่แบบว่าเอ้ยไม่แต่ว่าคือในเพย์อ่ะมันกด X เว้ยกด X แล้วมันจะปั่นเร็วเว้ยแต่อันเนี้ย ประเด็นมันคืออยู่อันเนี้ย คือกด spacebar มันจะหมอบเว้ยมันจะปั่นเร็ว
เออ กดย้ำเปล่าลองกด W ย้ำดูเปล่า
กด W ย้ำก็ไม่ได้หรือว่ากด X วะ กด X คือต่อยปะ ไม่ใช่ว่ะ
จอกูไม่มาไอ้สัตว์
หรือว่าอย่างนี้เร็วแล้ว มันช้าไปปะ
ช้าไปอ่ะกูว่า
เออแต่ช้าไปนะ
กูได้ยินเสียงรถอ่ะแป๊บนึง
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ยอด drop ยอด drop ยอด drop ไม่พูดเลยเว้ย
<laughs> เดี๋ยวดอกพูดไม่ได้ไอ้
ยอดดรอปไม่พูดเลย
ลองด้วย
ดรอปบอกจริงจังมากตอนนี้
โอ้
โอ้ยไม่มีอะไรเลยหนูชนพี่ชนให้ถูก
เฮ้ยเติมมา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 
อุ้ย
เรียบร้อย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น มัวแต่มองดอก เริ่มมาตอนไหนวะ
เฮ้ยอย่าบีบอย่างงี้ดิ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
โอ้ต่อ
ดู
กูไอ้ ไม่ให้กูขึ้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอดู setting แป๊บนึงนะว่าปั่นจักรยานยังไงเปิด YouTube ดิ How to
เฮ้ยกูปั่น
How to ปั่นจักรยานใน GTA V เนี่ยนะ
How to ต้อง How to แล้วแหละ
ดอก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  ดอกอยู่เนี่ย
ฮะ
โอ้โห
กด Caps Lock นะดอก
Caps Lock ไง
เออกด Caps Lock
Caps Lock คืออะไรบอกก่อน
เฮ้ย Caps Lock แล้วปั่นจักรยานเร็วเหรอ
ไม่รู้
เมื่อกี้เตอร์เปิดไอ้นี่มาแน่เลย เปิด Google How to ปั่นจักรยาน GTA 5 แล้วก็เว้นวรรคช่วยทีครับ มี YouTube ได้พันทิปพอดีเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยมันเร็ว
ไปเร็วไปเร็วดอกไป
มันเร็วเลยอ่ะมันเร็วอ่ะ
เออว่ามันเร็วว่ะ
เฮ้ยแม่งเพิ่งบอกไม่เป็นไรเกมหน้ามันเราน่าไปปั่นจักรยาน
เอ้ยไม่เราต้องชนะก่อนเราถึงจะได้เล่นอีกเกมหนึ่ง
ไปดอกไปเร็ว
ไม่ เกมนี้ยังไงก็ชนะโหลไปแล้วทุกไป
โอ้ยไกลไกลไกล
เฮ้ยมันเร็วว่ะวอนมันเร็วว่ะ
ดูตูดไว้ดูตูดไว้ตามรถแข่งเลยฟอร์มูล่า แล้วรถมันจะเร็วขึ้น
ความเร็วลม
นี่ใครเนี่ย ยอดดอบยอดดอบ ยอดดอบว่าไงครับถ้าเอ๋ยอดดอบจะหลบไปไหน
เรียบร้อยหนึ่งค่ะ
ยอดดอบจะหลบไปไหน
คัตเตอร์คัตเตอร์
เตอร์ทำไรเหรอเตอร์ทำอะไร โคตรไกล เฮ้ย มาตายเลยสะพานว่ะตอนแรกเหมือนเกมบังคับให้ตายกลางสะพาน นี้เลยละ
ไอ้เหี้ยนี่ปั่นเร็วแล้วนะ
ไอ้
ไม่ทันแล้วมันลุก
เอิร์ธ Caps Lock Caps Lock
Caps Lock อะไร Caps Lock
รู้แล้วรู้แล้ว Caps Lock ไอเติม how to มา Google
ดอก
How to ปั่นจักรยานช่วยทีครับ
ไอสัตว์จักรยานกับรถบรรทุกมึงคิดว่าใครเร็วกว่ากันนะ
how to คัน
ไอ้เหี้ยปั่นจนกล้ามเมื่อย
มันชนนี่อะไรวะคันเหรอ how to คัน bicycle GTA
เออ
เฮ้ยต้องกด Caps Lock แล้ว spacebar ด้วยเอิร์ธมันจะเร็วสุด
ต้อง spacebar ด้วยเหรอ
คิดว่า
spacebar มันโดดไม่ใช่เหรอ
spacebar มันก้มไง ใช่ไหม เออ
อ๋อเออว่า
เฮ้ย ให้แม่งอันนี้ไปเดี๋ยวแม่งก็เหนื่อยแม่งก็ช้าลงอยู่ดี
เฮ้ยมันมีเสีย stamina ด้วย
ไหน stamina ดูไหนวะ
โอ้โหทิมตาตายแล้วมั้ง เฮ้ยวอนเราแยกเป็นสองเลนดีกว่าแยกเป็นสองเลนดีกว่า
เออได้แผนดีแผนดี
น D ยังไม่มีแผน A เลยมึงมีแผน D แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าดีมากอ่ะพูดได้ไง
อ๋อได้ปะ อย่างนี้ได้ปะวะ
มาแล้ว บีบแต่ไล่
เฮ้ยมันมาแล้วระวังแต่มันด้วยแต่มันมี เดี๋ยวแต่น่าตกใจ
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
หลบไปหลบอย่างเดียวพอ ต้องหลบเราต้องหลบ
กูขึ้นนี่
หลบไม่
ไอ้เหี้ย
เอิร์ธไปเอิร์ธแข็งแรงไว้
เหมือน roller coaster เลย อ้อย อ้อยอ้อย
เอิร์ธลุกขึ้นเอาจักรยาน
ไม่แล้วกูจะเอาจักรยานยังไง
เอิร์ธไปเอาจักรยานเร็ว
จักรยานกูอยู่นี่กูชี้เลยจักรยานกูอยู่นี่
ไปเอาจักรยานมา
จักรยานกูอยู่นี่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่กดมือถือมากดมือถือ
พอหาพอหาอันนี้มันชนรถหนู โอ้ย
ทำไม่ได้
ชนทำไม
เดิน ลงมากันเยอะลงมาเยอะ
ลงไม่ได้ลงมาไม่ได้
พอ
ลงไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าถ่วง
เอิร์ธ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 ทิ้งจักรยานไว้เอารถเอารถยังไงคันนั้นน่ะ
ไม่ถ้าถ่วงเวลาไว้มันจะแพ้เว้ย ถ่วงเวลาไว้
เฮ้ยไปหารถลากมาลากจักรยานดีกว่า
เนี่ยวอนคนเนี้ยกูชี้อยู่คนเนี้ยคนเนี้ย
ไอ้ดอก
ไป
มึงจำไว้มึงจำไว้ กูจำหน้าพวกมึงได้ กูจำหน้าพวกมึงได้นะ ไอ้ดอบ
เฮ้ย
กูจำหน้ามึงได้
เฮ้ยไอ้ดับมันเล่นตัวผู้หญิงเหรอ เกมหาเล่นตัวผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้แหละขึ้นขึ้น โอ้ย
ลงไม่ได้อะ
เดิน
เหมือน
ทำอะไรไม่ได้
เหมือนก็อยู่ในแบบผู้หิวโหยอะ
ขึ้นขึ้น มันต้องแบบว่าต้องเร็วไงเอิร์ธเราต้องเร็วไงเข้าใจปะ
โอ้โหกว่ากูจะยกจักรยานมากูก็ตายแล้วเพื่อน
ฝากป้อนจักรยานมันไว้เดี๋ยวกูจัดการให้
ไม่ เราต้องเร็วเร็วอีก2 นาที
มึงดูมันดิมึงดูมันดิ
วิ เหยียบขนาดนี้จักรยาน
มันทับจักรยานกู มันทับมึงจำมึงดูนิ้วกู
จักรยานอะไรวะเนี่ย
มึงจำหน้าไว้มึงจำหน้ากูไว้
ไม่ต้อง กูจัดการให้มึงรอก่อนมึงเฝ้าจักรยานไว้
เฮ้ยมาให้ข้าเร็วๆจะได้เล่นเกม
เฮ้ยมันจะเข้าแล้วเดี๋ยวกูหลบตรงนี้ก่อน
มาแล้วมันมาแล้ว
โอ๊ย
เข้า
เฮ้ยแล้วเก่ง
ไอ้เหี้ยเตอร์มึง
เฮ้ยได้
แม่งโคตรเจ๋ง
ผ่านแล้วเหรอ
แพ้แล้วอ่ะ
ผ่านแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลย
แม่เรา ชนะตานี้
อะไรวะเนี่ย คือถ้ามันไม่ใช่จักรยานนะ มันจะชีวิตดีกว่านี้
ก็จักรยานขี่เองไม่มี
ไม่มีอะไรวะ
ไม่มีมึงอย่างเงียบทำไมอ่ะ
เนื้อร้อง
<laughs> ไม่มีไม่มีเนื้อร้องเลย
เนี่ยลอง อ๋อมันห้าตาเอ้าอย่างนี้คนที่เริ่มจักรยานก่อนมันก็เสียเปรียบสิวะ
ใช่ใช่เรื่องจักรยานก่อนเสียเปรียบ
ต้องแบบแข่งไปเรื่อยๆป่ะวะจนกว่าจะชนะน่ะ
อันไหนอันไหน มายังมายัง
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำหรอกไปดู how to มา
เอ้ยเดี๋ยวนะ How to win เหรอ
how to win
แต่กูไปหา Too How to Road ว่ะ
เล่นโคตรยากเดี๋ยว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 โอ้ยเด็กมันปากดีเด็กมันปากดี
เย็ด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 
เฮ้ย แอทแทก โอเอา
เอาไอ้ดอบอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ยดีดีดีไม่ใช่เพราะว่าเอ้ย attack ไม่ได้ดิมันต้อง โฮเอามากกว่านี้ป่ะวะ โฮเอานี่มันคือขับรถบรรทุกป่ะ
ไม่โฮเอามันหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย แล้ว
แล้วทำไมต้องเป็นกู
<laughs>
attack สามมันไม่โกงไปหน่อยเหรอ
มันอาจจะยากก็ได้
หรอหรือว่าใช้จักรยาน attack รถบรรทุกให้ขับ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า Fairy Tail
เฮ้ย เตอร์มึงเป็นแมวเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ป่ะเตอร์เป็นแมวเอิร์ธเป็นหมา
เราเป็น attacker เหรอ
อ้าววอลเป็นควายเหรอ
ไม่ใช่กูเป็นสัตว์ในตำนานชื่อ มันชื่ออะไรวะ
อะไร Thunder Freezer อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ชื่อซุปสัตว์
ไอ้ดอกอยู่ข้างในใช่ปะ
<laughs>
อยู่ไหนอะ
ไอ้ดอกอยู่ข้างในใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะไอ้ดอกมันทำอะไรอยู่อ่ะ ฮัลโหลดอก อยู่ไหน
ดอกมึงช่วยอยู่เหรอดอก
อยู่ไหน
<laughs> ดอกสาวเหรอดอก
ไปแยกกระจายกัน separate separate
กระจายกันขนาดไหนอะนี่กระจายสุดแล้วเนี่ย <laughs> แบบนี้เหรอที่เขาเรียกว่ากระจายอะ
เอ้ยเอ้ยอยาเมื่อกี้ใครวิ่งชน
โอ๊ยโดนยิงอะทำไมโดนยิงอะ
ไอ้ดอกยิงเปล่า
ยิงจากไหนอะ
ถ้าไงไอ้ดอกมันอยู่งั้นอ่ะมันใช้อะไรอยู่อ่ะ
ข้างบนปะข้างบนปะ
ดอกอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนใน map มันบอกอยู่ข้างบนอะ นั่นไงนั่นไงข้างบนข้างบน
มันมีป้อมปืนมันมีป้อมปืน
อ๋อ อ๋อเอางี้เลยเหรอ
ป้อมปืน อุ้ยโอ้โหหน้าหงาย หน้าหงายเอ้ยมันเกิดใหม่ได้มันเกิดใหม่ได้ สบายสบาย
มีเวลา3 นาทีอะ
ทำไมปืนไอ้ดอกมันโหดจังวะ
เออนี่ปืนอะไรวะลูกซองเหรอ
อ๋อ ดอกเดียวเองเหรอ
ปืนอะไรวะลูกซองปะ
เฮ้ยไอ้กูล่อไว้อยู่เร็วไปยิงมัน มายัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมต้องใช้ shotgun ด้วยวะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยป้อมปืนมันเลื่อนไม่ได้ไหมเหรอหรือว่ามันใช้ปืนอย่างอื่นวะ
ปืนมันเองเลยเนี่ยแหละ
ใช่เหรอ เดี๋ยวอ้อมก่อนกูอ้อมแล้วตุ๋ยแล้วตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย มันกำลังเล็งมาทางนี้ ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ย
ตุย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 
เฮ้ยไม่ตุ๋ยดีกว่าไม่ตุ๋ยดีกว่าเข้าหน้าดีกว่าเข้าหน้าดีกว่า ไม่ตุ๋ยแล้วไม่ตุ๋ยแล้ว
เออเออเออเข้าห้องหน้าก็ได้
เออเข้าหน้า
เออเออ เข้าห้องหน้ากูว่าโอเคกว่าเลย
เอ้ยเอ้ยส่องมันส่องมัน
กูว่ามันก็แฟร์กับดรอป
เออรอไว้รอไว้ เออส่องมัน
มันแฟร์กับดรอปดีนะ
เออ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าแข็งได้
เย้
โอ้ยนั่งหงายนั่งหงาย
บอกแล้วให้อ้อม
เออ
จะชนะมึงไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ปืนมันโกงเลยเออแม่งเหมือนใช้แบบ อะไรวะปืนแบบ
อ๋อมันนับคิวอ่ะ
อ้าวหูเมื่อกี้ไม่ได้ assist อ๋อไม่ได้ assist ด้วย เซ็ง
มึงไก่อ่ะวอน
ไอ้เหี้ยจะขึ้นมาดีครับ
ไก่อะ อ้าวอันนี้เปลี่ยนไปอะไร Adopt Attack 1 <laughs> ดีเป็น3
<laughs>
โคตรสวย
กูยอมจมน้ำตาย
อันนี้ไม่ต้อง defend นะไปเลยไป Attack ไปเลย ปืนก็ได้ปืนแบบ8รูอ่ะ
อ้าว
เอ้ย Attack เรื่อย
กลัว
เอาไอเอิร์ธ
ๆอ้าวไอเอิร์ธสวยไม่อ้อมนะคราวนี้ไม่อ้อมไม่อ้อม
<laughs> หลา หลา
เติมมา มันได้ปืนอะไรกด Z to view the player on the totem shop กดทำไมขึ้นมาทำไม ฮัลโหลอยู่ที่เดิมไหมครับ
อยู่ที่เดิมสิ
มันมีเปลี่ยนเป็นปืนสั้นป่ะวะไม่มีอ่ะ อยากได้ปืนสั้นอ่ะ ปืนนี้มันยิงไม่ค่อยแม่นอ่ะ <laughs> ทำไมดอกมันเดินแบบเพกกระเพกพีเปีย ดอกเป็นไรลูก
<laughs> ดอกเพีย
ดอกเป็นไรลูก
ดอกเพียดอกเพีย
นี่เปีย อุ้ยโอ้โหโอ้โห ยิงเจ็บไปนะบางทีอ่ะ วิ่งแล้ว ดอกตุ๋ยลูกตุ๋ย อุ้ยมันรู้มันรู้ รู้มันรู้
เข้ามา
เอิร์ธเห็น minimap ปะวะ
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่จ่อขนาดนั้น
<laughs>
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ แล้วยังอยู่ข้างบนอยู่เปล่า
อยู่
อยู่เหรอ เอิร์ธอยู่นี่อยู่นี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โดนแน่โดนแน่ โดนแน่
อุ้ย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 เฮีย
เฮ้ยรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันเข้าไปยัง เข้าไปยังเข้าไปยัง รอด้วยรอด้วย เออมันต้องมาดักแน่เลย
<coughs> โอ้ยสเลดสเลด
ครั้งที่แล้วมันขึ้นไปแล้วไง
โอ้ยยิงโดนไปนัดหนึ่งไอ้สัตว์
เร็วกูจะตายแล้วเร็ว เร็วกูจะตายแล้ว
เฮ้ยโอ้โหย
โอ้โหพวกไก่
ปืนถึงก็เป๋เลย
โคตรไก่เลยอ่ะ
ปืนถึงก็เป๋เลยอ่ะ
เหี้ยมึงรู้ว่ามันมาทางไหนไอ้สัตว์
<laughs>
แอะแอะ จะบอกว่าตาแรกที่เราแพ้เพราะเราไม่รู้ว่าสิ
เออดิ
<laughs> ยังจะเออ เราต้องขึ้นไปพร้อมกันด้วย เปล่า
พร้อมมากปะ
พร้อมมากพร้อมมากปะล่ะพร้อมมากปะล่ะ พร้อมมากปะล่ะ พร้อมมากปะล่ะ
โอ๊ย
อ้าว อ้าวไม่ต้องขึ้นไปฆ่าก็ได้เหรอ
<laughs>
ไม่ขึ้นไปฆ่าก็ได้หรอกฆ่า
ไม่เสียเออ
ยิงไปจนเลือดเหลือศูนย์แล้วมั้งเมื่อกี้
<laughs>
มันจะตายแล้วแบบว่าเอาคิวไปเลย
อ๋อคือมึงจะบอกว่ามึงเป็นคนจริงเยอะกว่า
เฮ้ยเราก็รู้อยู่ไม่เห็นเหรอ
อ๋อนี่คือจะทวงบุญคุณอะไรอย่างงี้เหรอ
แน่นอนบุญคุณมันต้อง
คนเก่งเขาไม่พูด
เฮ้ย
คนเก่งเขาไม่พูดดูอย่างไอ้ดอบดี้ลาช็อตก็เงียบเลย
กู
กูพูดไม่ได้
<laughs>
ทำไมนะทำไมนะ
เมียกูนอนแล้ว
มีมึงนอนแต่คลิปแรกยังคลิปสองเลยเนี่ย คลิปที่สองเมียมึงยังไม่ตื่นนะเนี่ย
เออ
เออ
คลิปที่สองมึงอัดต่อกัน5 นาที
ใช่เหรอใช่เหรอใครบอกไอ้บ้านี่มันผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว เอเลยกลับมาเล่นเฉยๆ ไปเล่นเกม
บรรยากาศ บรรยากาศโคตรจะบรรยากาศเดียวกัน
มา
<laughs> เรียกได้ว่าอัดตอนแรกเข็มเข็มยาวชี้เลข12คลิปสองต่อที่เลข12
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
โหลดนานจังวะ
เออทำไมรอบนี้โหลดนานวะ
นั่นน่ะดิ มันโหลดประมวลความเก่งของกูอยู่มั้งกูเก่งอยู่อะ
เดี๋ยว
แต่มึงโดนกูละ
ความเก่ง
โอ้โหภูมิใจภูมิใจ
เฮ้ยใครเป็นไอ้นี่เนี่ยเตอร์ปะเนี่ย ไอ้ใครวะไอ้ดอบเหรอ มีแมวกับสุนัขเอ้ยไอ้ดอบนี่หว่าไอ้ดอบมันเป็นควาย
จะเน้นทำไมวะ
มันมีเขาไง เดี๋ยวคนก็ไม่รู้ แต่ว่ากูเป็นไอ้นี่นะ มิทอรัสอะไรสักอย่างที่เป็นเทพ
ควายก็คือควายมึงอะ
เป็นผู้เฝ้าประตู ผู้เฝ้าประตูประตูอะไรวะ ผู้เฝ้าประตูของเฮดิส ใช่เฮดิสเปล่าวะ น่าใช่นะ
สักอย่างอะ
เฮดิสมันใครวะ เฮดิสมันอยู่ในนรกใช่ไหม
เฮเดสคือผู้คุมนรก
เออนั่นแหละกูเป็นผู้เฝ้า
ไม่รู้ว่าไม่อยากให้ข้อมูลมากเดี๋ยวผิด
ใช่บอกว่ามันเป็นผู้เฝ้าวะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
เฮ้ยไม่รู้ ติดดิกูไม่ใช่ Google ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย รอไว้รอไว้ รอไว้รอไว้ รอไว้
โอ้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 แรง
ล่อไว้ ล่อมันไว้ล่อมันไว้ ล่อมันไว้ล่อมันไว้
มีปาระเบิดปะวะ
มีปะล่ะมันไม่มีนี่
โอ้ยแรงสัตว์
ล่อไว้ล่อไว้
มายิงต้องหลายนัดไม่โดนเลยวะ
ยิงโดนตลอดเลย
เป้าก็ตรง
ล่อไว้ล่อไว้
โอ้ยไอ้ที่นี่มันออกแมป
อันแน่อันแน่อันแน่ตอดตอด เราต้องตอดอุ้ยโอ้โหเลือด
รู้ได้ไงว่ามันลง
เลือดหวบมันขึ้นแดงๆไง มันขึ้นแดงๆว่าน่าจะโดน
มันยิงไม่โดนเลยวะ
ดรอปอยู่ไหนอ่ะ
ดอกมันเข้าไปในบ้านแล้วว่ะชัวร์
ตะล่อมเปล่าตะล่อมเปล่า
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเราเฝ้าเนี้ยเฝ้าเนี้ยไม่เข้าไม่เข้าเฮ้ย
โอ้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 ยดอก
มันเดินลงมาได้ด้วยเหรอ
เดินได้เดินได้
พี่ผม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> โคตรวอลแวร์เลย <laughs> ไอ้เหี้ยมิโซโวเว้ย
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเอ้ยอย่าเข้าไปในบ้านนั้นเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวมันยิงมันล่อเหมือนไอ้เอิร์ธ ล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวอ้อมหาจุดยิงดีกว่า
ยิงไม่ได้เหรอ
ฮะ ปีนไหน
<laughs> มันอยู่ตรงกลางอ่ะ ยิงไม่ได้อ่ะ
ล่อไว้ล่อไว้มีระเบิดปะ โอ้โหตายเลย
<laughs>
โอ้เอ้
โอ
ย้โอ้เอ้
ยไก่ไก่เลยอย่างเงี้ย
ย
นี่ตอบเมื่อกี้เล็งเราอยู่หรือเปล่าอ่ะเราไม่เห็นโดนยิงอะไรเลย คือเราออกไปก็แบบว่าปุ้งปั้งนะ
ป่านนี้ไอ้ดอกทุบเมาส์พังหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยมีถอดหน้ากากเลยถอด หน้ากาก ไอ้มิทรัสออก มันชื่อมิทรัสตัว
<laughs> ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลยเนาะ
ชื่อเออว่ะหรือว่าเล่นอะไรมากไป เลยจำมาเป็นแบบว่ามิทรัส ตั้งเถอะ
ไลค์กดไลค์
มันมีอันนึงเว้ยมันเว้ย
กดไลค์กดไลค์
มันจะเป็นแบบชิงกระเป๋าอ่ะ แล้วเอากระเป๋าไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ capture flag อะไรนั่นปะ
เออเอออะไรอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเหมือนชิงธงอ่ะแล้วยิงกันน่าเล่นนะ
งั้น
ธง
ต้องคีย์ใหม่แล้วล่ะ
ใช่
เอาป่ะเอาป่ะ
เอาดิเล่นก็ได้แต่เอาไว้คลิปหน้ากันคลิป3คลิปหน้า
ตอบ
โอเค
ตอบเลย
คลิปนี้พอเท่านี้แหละ
ตอบไปเลย
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเกินเวลาแล้ว
เกิน
เยอะไปแล้ว
เกินเวลาอะไรวะ
เดี๋ยวไว้ ขอไปดูข้อมูลมิทรัสก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าออกมาให้ความรู้
อ่า โอเค
โอเคโอเคจบคลิปจบคลิปแยกย้ายเจอกัน
ไปไป
สวัสดีครับ